เรียกได้ว่าทำโรงพยาบาลหวานมดขึ้นเลยทีเดียวนะครับสำหรับคู่ของนายณภัทรและก็ใบเฟิร์นพิมชนกครับที่ก่อนหน้านี้นั้นหนุ่มนายต้อง admit นอนโรงพยาบาลเนื่องจากโหมงานอย่างหนักจนป่วย แต่ทว่านอกจากทีมแพทย์ที่มาดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วนะครับก็ยังมีพยาบาลสุดพิเศษ อย่างสาวใบเฟิร์นนี่แหละครับที่มาดูแลไม่ห่าง เสร็จงานปุ๊บก็รีบมาหาให้กำลังใจปั๊บเลยทีเดียว จนหนุ่มนายนั้นแข็งแรงหายอย่างเร็วเลยทีเดียว แถมยังถูกแซวจนเขินม้วนอีกด้วยครับ
อาจจะซื้อแว่นตาให้ หรือว่าอะไร
เผื่อจะได้มองเราให้ชัดขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่จะได้มองผมเห็นคนเดียวเดี๋ยวเอาแว่นตาล้อมกรอบนี่เลย
โอ้
เพื่อนจะเป็นคนแบบใส่ใจ detail เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยเวลาเขาไปเที่ยวอะไรเขารู้ว่าผมชอบสนูปี้ก็จะซื้ออะไรที่เป็นเกี่ยวกับสนูปี้ให้อะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เป็นห่วงนะครับเขาอยู่ปกติ
แล้วเขาเชื่อฟังคำสั่งนายด้วยนะเก็บของ
เขาเชื่อฟังตอนนี้ผมทำงานแบบ7 วันรวดแบบแทบไม่มีเวลาให้ตัวเองเลยจริงๆเงี้ยก็เหมือนร่างกายเราก็ เหมือนเดี้ยงเหมือนพักผ่อนไม่พอ
shutdown เลยเหรอ
แล้วคุณหมอว่าไงเป็นอะไรมา
ก็เป็นไซนัสอักเสบของผมเป็นเรื้อรังแล้วเพราะผมมีอาการแบบบ่อยเพราะว่าทำงานแล้วก็ได้พักผ่อนน้อยแล้วก็มีเหมือนไข้หวัดครับแต่ว่าก็ทางโรงพยาบาลแม่ค้าก็น่ารักกับผมมากก็ดูแลดีพี่พยาบาลทุกคนก็น่ารักแต่พยาบาลส่วนตัวน่ารักที่สุด
พยาบาลส่วนตัว
แต่มันอุ่นใจจริงๆครับเวลาแบบ ปกติเคยเข้าโรงพยาบาลคนเดียวเคยแบบแต่พอมีอย่างนี้แล้วก็ได้รับความเป็นห่วงจากทุกคนมีสายทุกคนโทรมามีกระเช้ามีอะไรมันอุ่นใจมากๆเลยต้องขอบคุณทุกความเป็นห่วง
และนอกจากประเด็นเรื่องหัวใจแล้วนะครับ ก็ยังตอบคำถามประเด็นดราม่าฮะหลังมีคนออกมาแฉครับว่าโดนพระเอกทำเมินใส่หลังไปขอถ่ายรูป ซึ่งเรื่องนี้นะฮะโยงไปที่หนุ่มนายนั่นเองครับ โดยเจ้าตัวนั้นก็ออกมาชี้แจงแบบนี้ครับ
จริงๆผมต้องขอบคุณทุกคนเลยนะผมไม่รู้ว่าอันนี้เป็นผมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ว่าบางอย่างในการถ่ายทำของผมก็จะมีไป
จาก จาก ขา
อยู่ในนู่นในนี่อะไรซึ่งมันเป็นความลับทุกอย่างเนี่ยผมก็ท่านถ้าเจอก็เข้ามาทักอะไรผมก็ยินดีนะครับผม
ปกติพี่นายก็แบบว่ายินดีถ่ายรูปกับทุกคนอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ถ้าไม่ติดว่าเป็นแบบความลับของหนังหรือละครหรือว่าโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะเข้าใจนะครับ